กระถินฝรั่งจ้า แช่น้ำเย็นล้างแบบแช่น้ำเย็นนะคะ วันจะใส่ไปกับไอ้นี่เลยค่ะ ไอ้ผัก ยอด ใบเมเปิลนะคะ หรือวันเรียกว่ากระโดนฝรั่งจ้า นี่นะคะ หลังจากที่เราเก็บมาแล้วเราก็กินเลยจ้า นะคะ อันนี้ล้างพร้อมกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวผักกูดเราค่อยล้างค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ จะพาทำยำขนมจีนน้ำปลาร้า แล้วเรามากินผักฝรั่งด้วยกันค่ะว่าผักแต่ละอย่างมันจะรสชาติเป็นยังไง นะคะ นี่เลยจ้า รอชิมด้วยกันค่ะ เรามาเริ่มยำกันเลยนะคะ อ่า มะนาวค่ะ ไม่มีสูตรนะจ๊ะพี่ๆน้องๆจ๋าของหมดตู้เย็นอีกแล้วจ้า ยำง่ายๆกินง่ายๆนะคะ กินแบบสูตรง่ายๆ พริกป่นจ้า พริกแดงพริกสดก็ไม่มีนะคะ ขอเน้น ขอเน้นพริกค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ วันเป็นคนแบบไม่ใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลเอานะจ๊ะ แล้วก็ปลาร้าจ้า เขย่าขวดก่อนนะคะ ยี่ห้อนี้เหม็นมาก ปลาร้าใส่โหน่งนะคะ แล้วก็ น้ำปลาจ้า จะชิมผักฝรั่งกันนะคะ ทำรสชาติจัดๆไปเลยเนาะ น้ำยำเท่านี้ค่ะ ยำขนมจีนน้ำปลาร้าจ้า แล้วก็ หอมแดงนะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ พอดีมีตะไคร้สดจ้า นี่ ขอชิมก่อนนะคะว่ามันเปรี้ยวหรือเปล่า กลัวจะเปรี้ยวมากค่ะ อืม แซ่บมากพี่น้อง อืม ขนมจีนนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ ผักกูดจ้า แล้วก็ <coughs> เผ็ดเผ็ดเผ็ด แล้วก็ อืม หมูยอฝรั่งค่ะ <coughs> โอ้ยขออภัยจ้า เผ็ด <laughs> เผ็ดได้ใจ แล้วก็เติมผักด้วยนะคะ ลวกผักกูดใส่ค่ะ นี่แหละเทศกาลกินผักกูดนะจ๊ะ แล้วก็วันจะเติม อหอมเจียวค่ะ เอาแบบไม่มีสูตรนะคะ สูตรใครสูตรมัน สูตรใครสูตรมัน เสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ วันนี้เราจะกินกับผักฝรั่งอะไรบ้างนะคะ เราก็มีเขี้ยวสิงโตนะคะ ที่วันตัดเป็นคำๆไว้แล้วค่ะ ล้างไว้แล้วนะคะ ที่ไปเก็บมาเมื่อวานก่อนจ้า กินกับส้มตำแซ่บจ้ะ เคี่ยวสิงโตนะคะ แล้วก็ เมื่อวานนี้เป็น ใบเมเปิลค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ กระถินฝรั่งจ้า นี่คือผักของเรานะคะ เดี๋ยวชิม เดี๋ยวชิมให้ดูค่ะว่าแต่ละอย่างรสชาติเป็นยังไงนะคะ มีพี่ๆน้องๆนะคะ เม้นถามมาเยอะเลยค่ะ แต่ละอย่างรสชาติเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันจ้า แต่ละอย่าง รสชาติจะเป็นยังไง กินกับยำขนมจีนน้ำปลาร้ากันค่ะ เสร็จแล้วจ้า ไปชิมกันค่ะ อืม แถมหอมแดงนะคะ เหลือจากใส่ยำเมื่อกี้ อ๋อ เหลืออีกค่ะ เหลืออีกค่ะ เนื้อปลาค่ะ แก้เผ็ด แก้เผ็ด เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ช่วงนี้นะคะวันพาปั่นจักรยานเข้าป่า เก็บผักรัวๆเลยค่ะ วันนี้นะคะวันก็เลยพาชิมค่ะ ผักฝรั่งรสชาติแต่ละอย่างมันจะเป็นยังไง ลงคลิปไปแล้ว สามสี่ คลิปนะคะ พี่ๆน้องๆหลายๆท่านถามมาเลยค่ะว่ามันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงเหมือนผักไทยไหมทำไมวันเรียกแบบนี้แล้วก็เขาเรียกกันว่าอะไรวันต้องขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่า ชื่อภาษาสวีเดนและภาษาอังกฤษนะคะวันก็จำไม่ค่อยขึ้นใจค่ะแต่ที่รู้ก็คือมันกินได้แน่ๆนะคะอยากรู้ชื่อภาษาอังกฤษและก็ภาษาสวีเดนกดดูใน คำอธิบายใต้คลิปนะคะกดดูใต้คลิปค่ะวันวางไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะเรียกว่าอะไรแล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้างส่วนวันนี้ เรามาชิมกันค่ะพร้อมกับเมนูยำขนมจีนจ้า มาจ้าวันกินให้ดูเลยนะคะ อันนี้ผักกูดนะคะ รสชาติไม่เหมือนผักกูดเมืองไทย ไม่เหมือนอย่างสิ้นเชิง มันมีความกรุบกรอบนะคะ แล้วก็มีความเป็นเมือกเมือกนิดนึง แล้วก็กลิ่นนะคะ จะคล้ายๆกับ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของวันนะคะ วันจะกินแทนหน่อไม้ฝรั่งเลยค่ะ ไม่นิยมกินดิบนะคะ ต้องต้มสุกเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันก็เอามาต้มค่ะ แล้วก็ ใส่กระยำขนมจีนนะคะ อืม พี่ๆน้องๆหลายๆท่านจะนิยมกินกรุบกรอบ อันนี้วันขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า มันกินกรุบกรอบไม่ได้ค่ะ มันต้องต้มสุกเท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่ากินเยอะค่ะ กินแค่พอประมาณนะคะ วันนี้หวานมากเลยค่ะ ใส่เนื้อปลาด้วย อันนี้เป็นเขี้ยวสิงโตนะคะ วันหั่นพอดีคำไว้ค่ะ เพราะว่าล้างไว้แล้วตั้งแต่พาไปเก็บ เมื่อสองสามวันที่แล้วนะคะ ตากฝนเก็บ ใช้มือเลยเนาะ อืม เส้นขนมจีนแห้งเหนียวเหนียวยั่วๆนะคะ มันจะขมๆนิดนึงค่ะ แต่ว่ากินกับขนมจีนแซ่บนะคะ เส้นมันยาวไปนะคะ <laughs> ขออนุญาตใช้สองมือเลยเด้อ ชิมให้ค่ะ ชิมให้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ นี่ อืม กำลัง <laughs> คิดว่าเลอะปากก็ไม่เลอะนะ กำลังนึกให้ค่ะว่ามันเป็นยังไง มันแบบขมอะค่ะ เหมือนยอดมะระค่ะ อืม ประมาณนั้น ขมเหมือนยอดมะระ ใครชอบขมนะคะ น่าจะถูกใจค่ะ ใครชอบกินขมนะคะ น่าจะแซ่บเลยจ้า แต่ว่ากินกับอาหารอีสานแบบนี้นะคะ ส้มตำแล้วก็ ยำขนมจีนมันว่ามันเข้ากันค่ะ สำหรับวันเป็นคนกินขมนะคะ วันก็เลยคิดว่ามันใช้ได้เลยจ้า อันนี้นะคะ ยอดใบเมเปิลค่ะ ฝรั่งเขามาเอามากินกับสลัดเลยนะคะ วันก็เอามากินกับส้มตำจ้ะ แล้วก็เอามากินกับยำขนมจีน กินกับน้ำพริกค่ะ ป่นปลา นะคะ มันอร่อยค่ะ มันจะมีความหอมๆ วันถึงเรียกมันว่ากระโดนฝรั่งค่ะ แต่มันไม่ได้มีความฝาดเหมือนกระโดนนะคะ มันอร่อยเลยค่ะ ขนมจีนยี่ห้อนี้ อืม เหนียวเส้นยาวดีมากๆจ้ะ <laughs> ขนมจีนแห้งนะคะ ซื้อมาจากร้านเอเชียค่ะ นี่ค่ะ ส่วนกระถินฝรั่งนั้น อืม ใครอยู่ใกล้ทะเล เก็บหอยนางรมมายำค่ะ แล้วก็กินกับกระถินอันนี้นะคะ ปีที่แล้ววันได้กินยำหอยนางรมกับกระถินอันนี้ด้วย แต่ปีนี้ สงสัยจะไม่ได้ไปเก็บหอยอีกแล้วค่ะ คนขับรถไม่ว่างเลยจ้า ทะเลอยู่ไกลจากบ้านวันนะคะ ไกลไปประมาณขับรถสองชั่วโมงครึ่งค่ะ ไกลประมาณสามร้อยกิโลนะคะ นี่กระถินฝรั่งจ้ะ อืม กระถินกระโดด กลิ่นและรสชาตินะคะ เหมือนผักกระถินค่ะ เขาถึงเรียกว่ากระถินฝรั่งนะคะ มันจะมีกลิ่นแบบนั้นเลย กลิ่นเหมือนกระถินแล้วก็กลิ่นเหมือน ผักกระเฉดอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ รสชาติคือเหมือนกระถินเลยค่ะ ถ้ายอดอวบๆนะคะ จะหวาน แต่ว่า ถ้า ยอดไม่ค่อยอวบนะคะ ก็จะมีแต่กลิ่นค่ะ ยอดแบบนี้จะอวบนะคะ ความกรุบกรอบของเขากรอบมากเลยค่ะ ส่วน ผักกูดวันนี้คือหวานมากเลยค่ะ วันได้ไซส์ที่วันชอบนะคะ อืม นี่ก็ใช้ช้อนแล้วนะคะ กินผักให้ดูแล้วนะคะ ผักกูด วันแนะนำให้คนที่เก็บปีแรกๆ เก็บไซส์นี้ค่ะ หรือยาวกว่านี้ตามคลิปที่วันเก็บเมื่อวานเลยนะคะ มันอร่อยค่ะ ถ้าสั้นๆนะคะ มันไม่หวานตามความรู้สึกวันนะคะ วันว่ามันไม่หวานส่วนอันนี้นะคะ ที่วันเอามาทำยำขนมจีนเนี่ย คือมันหวานค่ะ แล้วจะบอกว่าอร่อยมาก ปีที่แล้ววันเก็บอ่อนๆแบบเก็บ เก็บแบบไม่รู้นะคะ เก็บแบบอ่อนๆที่มันเพิ่งออกมา วันว่ามันเป็นเมือกๆคล้ายๆกับ ผักปลังค่ะ แต่พอเป็นแบบนี้นะคะ อร่อยค่ะ อืม หวาน เก็บผักกูดมาเยอะมากได้อีกหลายเมนูเลยค่ะ ช่วงซัมเมอร์นะคะ วันเป็นคนชอบกินผัก มันก็เลยเป็นช่วงที่มีความสุขมากๆเลยค่ะ ได้กินผักฟรี เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะปั่นจักรยานพาพี่ๆน้องๆเข้าป่าอีกนะคะ เคี่ยวสิงโตค่ะ ผักฟรี อร่อยมาก ผักนะคะ เขาทยอยออกหลายอย่างเลยค่ะ แต่ยังไม่ครบนะคะ อืม ช่วงนี้คือเก็บผักกูดไปก่อนเลยค่ะ อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หมดแล้วนะคะ ผักกูดนะคะ แนะนำให้ทำเมนูแบบหน่อไม้ฝรั่งได้ทุกเมนูค่ะ แล้วก็พี่ๆคนไทยเขาบอกว่า แกงส้มอร่อย แต่วันยังไม่เคยลองนะคะ ปีนี้น่าจะได้ลองค่ะ เคี่ยวสิงโตจ้า พาเก็บสามอย่าง กินสี่อย่าง อืมวันไม่รู้เลยค่ะว่าอันไหนอร่อยสุด แต่ว่าสำหรับวันแล้วผักอร่อยจ้า น่าจะเป็นอันนี้อร่อยสุดค่ะ ใบเมเปิลอ่อน มาจ้าทานด้วยกันนะคะพี่ๆน้องๆ <laughs> อยู่กับมาดามบ้านนา กินผักป่าของฟรีไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วันต้องขอ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่รับชมทุกคลิปวิดีโอ และให้กำลังใจมาดามบ้านนา สวีเดนด้วยดีเสมอมานะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆ แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปอื่นๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังนะคะ พาไปเก็บผักป่าอะไรบ้าง ผักกูดที่เรากินวันนี้ไปเก็บยังไงมาบ้าง ไปชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า